วันเวลาที่แสนสวยงามของเรา อาจจบเท่านั้น เป็นเพียงเพราะเราใช้มันทำให้กันและกัน ต้องเสียใจ เมื่อความเป็นจริงวันวานเมื่อวานนั้นผ่านไป แต่เรายังหวัง ให้รักที่เหลือเจือจางเป็นดังเดิมทุกอย่าง เราใฝ่ไปเกินฝัน จนเป็นความไม่เข้าใจ เวลาจะแปลอะไรจากที่เป็น
เอาเลยเดี๋ยวเมื่อกี้ครูขอไปนิดนึงครูไปธุระมานะคะพอดีท่านผอ.เรียกไปพบ ก็เลยขาดตอนเอาครูมีเรื่องจะเล่าให้เราฟังนิดนึงคือเกี่ยวกับเรื่องการสอบแอดมิชชั่นเรานี่เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าบทของเรานะคะจากที่สมัครประมาณ400กว่าคน ติดเข้าไป200กว่าที่เปอร์เซ็นต์มา 47% ถ้าเอาเกรดเฉลี่ยเราแพ้เขาแพ้โรงเรียนรอบนอกเพราะว่าเกรดเราจะไม่สูงเขาจะติดอยู่สูง39นะคะ
โอ้
เนี่ยแก้วอะไรมานั่งนะเพื่อนเขาตั้งใจฟังแล้วเธอไม่ใส่ใจอะไรเลยแบบนี้นะมันเป็นเรื่องชีวิตของเธอ ระบบแอดมิชชั่นเธอต้องได้ใช้อยู่แล้วปีม.6
ใส่เขาเก็บขยะอยู่มั้งคะอาจารย์
หรอกว่ามันเกี่ยวกับชีวิตเธอเนี่ยมาเจอยายแก้วมันนั่งหลับในครูไปเสียอารมณ์มาหน้าบอกลูก
นักเรียนเคารพขอบคุณค่ะ ยายแก้ววันนี้ถังขยะมีอะไรกินน่ะ อย่ายุ่งกับฉันนะทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ยังไม่ใช่กับเธอมันคนละระดับ
วันเวลาที่แสนสวยงามของเรา อาจจบเท่านั้น เป็นเพียงเพราะเราใช้มันทำให้กันและกัน ต้องเสียใจ
ทำไงดีวะ หิวอ่ะ
ห่อข้าวครูให้เด็กมาวางบนโต๊ะไปไหนล่ะ
นักเรียนเคารพ
คือครูว่ามีเรื่องจะถามพวกเราเพราะว่าเมื่อกี้ครูให้พี่เขามาซื้อกับข้าววางบนโต๊ะ
ยายแก้วหรือเปล่าคะอาจารย์ ไม่เห็นยายแก้วเลยค่ะ
เอ๊ะไม่เห็นยายแก้วมันไปไหนแล้ว
ตั้งแต่พักเที่ยงแล้วนะคะพวกหนูไม่เห็นเลยอะ
ครูไม่แน่ใจเพราะว่าครูข้าวแล้วก็เงินตังทอนครูก็อยู่ในกล่องข้าวเพราะครูให้เขาไปแบงค์500เอ๊ะแสดงว่ามัน เราไปลงโทษเขาหรือเปล่า อ่ะ ยายแก้ว เธอไปไหนมาเมื่อกี้ครูมองหาเธออยู่ ครูไม่แน่ใจว่ากล่องข้าวครูเนี่ยเธอได้เอาไปหรือเปล่าแต่เพื่อนเขาบอกว่า ยายแก้วหายไป ครูถามจริงเธอได้เอากล่องข้าวครูไปหรือเปล่าลูก
เอาไปหรือเปล่ายายแก้ว
เดี๋ยว ครูมีเรื่องจะคุยกับเรานะ ยายแก้วเธอต้องบอกฉันมานะฉันเอาข้าวฉันไปไหนเงินทอนด้วยฉันจะพาเธอไปห้องกิจการนักเรียนไม่พอฉันจะพาเธอไปห้องผอ.ไปบันทึกเธอได้ออกแน่
น่าสมเพชเนาะว่าไหมดูสิ เราไม่ได้อ่ะคนยิ่งพัฒนายากยิ่งมาทำให้มันยากกว่าเก่า เราไม่ไหวแล้วไงมีเพื่อนแบบนี้มันเหนื่อยเนาะเสียศักดิ์ศรีห้องหมดเลยอ่ะ
พอแล้วไปออกไปนี่เธอไม่ต้องอายครูเห็นหน้าอีกไปไปไหนก็ไป นี่ต้องให้ครูเห็นหน้าอีกนะ นิสัยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย โอ้ เป็นไงบ้างวะ ดูดิ ซื้อข้าวกล่องให้แกด้วยนะเว้ย ไม่ซื้อข้าวมาฝากแกด้วยส่วนนี่ค่ายานะเว้ย นี่ข้าว ที่ป้อนแกเองนะเว้ย เนี่ยอ่ะ กินดีต้องกินเยอะๆแล้วค่อยกินยา ไหวไหม ตายไปเนี่ย
โอ้รู้แล้วรู้แล้วนี่เราดูคนผิดไปนี่ เอาข้าวมาให้น้อง อ่ะยายแก้วมีอะไรเหรอลูก
หนูมาขอโทษอาจารย์ค่ะ ที่หนูขโมยข้าวไปน้องของหนูไม่สบาย
โอ้
แล้วเขาไม่มีข้าวกินนะคะ
ครูไปแอบดูแล้วครูเห็นเธอคอยป้อนข้าวน้องอยู่ครูเข้าใจเราผิด บอกครูสิครูจะ
อาจารย์คะ
ตายแล้ว
จำหนูได้ไหม
โอ้ ยายแก้วโอ้
ตอนนี้
ตายแล้ว
ตอนนี้หนูมีงานทำแล้วนะคะ
หนูทำงานด้วยเหรอลูกใส่ชุดครูจำไม่ได้เลยตายแล้วครูว่าแก่แล้วเนาะทำงานที่ไหนเหรอลูก
หนูทำงานบริษัทแถวๆนี้ค่ะแถวๆบ้าน
อ๋อ
หนูซื้อข้าวกะเพราหมูกรอบมาคืนอาจารย์ค่ะที่หนูขโมยอาจารย์ไปตั้งแต่สมัยมัธยมอะค่ะ
โอ้ยังจำได้อีกตายแล้วตายแล้วความกตัญญูรู้คุณนะลูกเนาะ
ค่ะ
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
อาจารย์ทานให้หมดนะคะ
อ๋อไม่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 
ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนาที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย
ไปห้องกิจการ เราแค่กิจการไม่พอฉันจะพาเธอไปห้องปกครองด้วย
ไม่เคยไม่เห็น
ยายแก้วเธอต้องบอกฉันมานะฉันเอาข้าวฉันไปไหนเงินทองด้วยฉันจะพาเธอไปห้องกิจการนักเรียนไม่พอ
เลยสักดวง ดาวของฉันเธอว่าไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกันกี่ปีแสงนั้นอย่านับเลย เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน